การแจ้งเกิดทารกแรกเกิดเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง และเตรียมเอกสารอะไรบ้างวันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ การแจ้งเกิดเราจะต้องแจ้งภายใน 15 วันนะคะ หลังจากที่ทารกเกิดนะ แล้วก็สิ่งที่คุณแม่จะต้องไปก็คือเตรียมเอกสารให้พร้อมไปแจ้งเกิดณเทศบาลหรือว่าที่ว่าการอำเภอนั้นๆที่เด็กเกิดนะคะ เช่นถ้าเด็กอยู่ในเทศบาลอำเภอเมืองนะเราก็สามารถนำเอกสารต่างๆ ที่จะพูดต่อไปนี้ไปแจ้งที่เทศบาลนะแล้วก็สิ่งที่จะต้องนำไปนะคะ นั่นก็คือสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ แล้วก็บัตรประชาชนของพ่อแม่เด็กนะ แล้วก็การตั้งชื่อนามสกุลถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากได้ชื่อไหนที่เป็นชื่อนามสกุลจริงของเด็ก ไม่ว่าเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงกันแล้วแต่ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมตั้งชื่อไปให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้ใช้ชื่อนามสกุลจริง ลงในทะเบียนบ้านที่เราจะเตรียมไป ทะเบียนบ้านนะคะ ก็เป็นทะเบียนบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ หรือบางคนยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอาจจะใช้ทะเบียนบ้านปู่ย่าตายายหรือว่าบ้านเช่าอะไรก็ได้นะคะ นี่คือได้หมดเนาะหลักการสำคัญก็คือจะต้องแจ้งเกิดภายใน 15 วัน ถ้าคุณพ่อคุณแม่จดทะเบียนสมรสกันนะ ก็ควรที่จะเอาทะเบียนสมรสไปด้วยนะนำทะเบียนสมรสไปพร้อมด้วยเลยนะ หลักฐานที่ต้องไปก็คือสำเนาบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัวจริงไปด้วย ทะเบียนบ้านเพื่อที่จะนำชื่อเด็กเข้านะ แล้วก็ทะเบียนสมรสถ้ามีนะ แล้วก็ชื่อนามสกุลจริงของเด็กเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าสมมติเราชื่อสมมุตินางกอเด็กหญิงกอเด็กหญิงขอเด็กหญิงคออะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่สมมุติเดี๋ยวก็ต้องได้ไปเปลี่ยนอีกทีนึง แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเตรียมชื่อนามสกุลที่แท้จริงเข้าไปแจ้งเกิดเข้าทะเบียนบ้านนั่นก็คือเป็นชื่อนามสกุลจริงนะของเด็กคนนั้นไปเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะมีระยะเวลา 15 วันหลังจากที่ทารกเกิดนั่นเองค่ะ